Come and fly, come and fly away with me.
VR Sport รับออกแบบจัดทำเสื้อกีฬา เสื้อรุ่น เสื้อทีม เสื้อหน่วยงานต่างๆ แบรนด์จุกโรโทร 0816646143 ย้ำ 0816646143
เมื่อลมโชยมา พาใจเงางำ คิดถึงรักครั้งก่อนนั้นเคยรันจวนตอนเราอยู่เคียงกันเราสุขใจฝันชิดใจควร ห่างกันสุดคร่ำครวญหนาวลมกลับหวนรักไกลกัน คำรำพัน ฉันยังคงจำ รักรักรักใครพลาดพลั้งเมื่อคำนำแต่คุณกลับลืมคำไม่ตัวไม่จำช้ำใจ พลัน คอยทั้งคืนวันยังกันผ่านยังหลังคอย หลวกยังละเมอ เธออยู่หนไหน วอนลมจากมาผู้รักของข้าคืน จำทนฝืนนอนสะอื้นหนาวสวงใน ลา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  อยู่วันไหน หัวใจคนเฝ้ารอ ลมยังครางครวญพาใจหวนปั่น หนาวหนาวคราวก่อนนั้นที่เคียงนอน ผมคุณป้องกันลมเคยสุขเคยสมแสนเอวอนใจร้อนนอนนอนกอดหมอนเดียวได้ จมเย็นหัวใจ เคยเฝ้าหลังคอย เมื่อลมโช ยมาพาใจห่วงใน คิดถึงรักครั้งก่อนนั้นเคยรันจวน ก่อนเราอยู่เคียงกันร่วมสุขใจฝันชิดเชยชวน ห่างกันสุดคร่ำครวญหนาวลมกลับหวนรักไกลกัน คำรำพัน ฉันยังคงจำ รักรักรักไกลกว่าคำมากลำนั้น แต่คุณกลับลืมคำไม่กลัวไม่จำช้ำใจ พลันคอยทั้งคืนวันยังแต่พันด้วยหลังคอยนอนยังละเมอ เธออยู่หนใด วอนลมจากพาผู้รักของข้าคืน จำทนฝืนนอนสะอื้นหนาวสวงใน ลาลาลา ลาลาลา อยู่แห่งไหนได้ลืมหัวใจคนเฝ้าคอย ลมยังครางครวญพาใจควรพัน หนาวเหลือหนาวครั้งก่อนนั้นฉันเพียงนอน ผมต้องกันลมความสุขเคยสมแสนอาวรณ์ใจร้อนร้อนนอนกอดหมอนเพียงเดียวได้ จงเย็นหัวใจ เคยเฝ้า ลอง
ขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะ นะคะนักเรียนชั้นป .1 นะคะพี่ป .1 ของเราเอารับพวงมาลัยจ้า ชุดการแสดงนะคะยังมีอีกหนึ่งชุดนะคะสำหรับนักเรียนชั้นอนุบาลนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่1นะคะเป็นชุดการแสดงของนักเรียนชายนะคะ นักเรียนรับพวงมาลัยเสร็จแล้วถอยหลังลงมากลางเวทีถ่ายรูปร่วมกันกับเพื่อนหน่อย พอ ไปตรงกลางเลยจ้ะไปตรงกลางเลย